สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ท่านเป็นคนธาตุดินหรือหินไฟ เป็นคนที่มีบุญวาสนาฐานะดี มียศศักดิ์ มีบริวาร สติปัญญาดี ดวงชะตาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มักมีคนเกื้อกูลส่งเสริมเสมอนะคะ อุปนิสัยของคนวันอาทิตย์ก็จะเป็นคนใจกว้างใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย อบอ้อมอารีรักเพื่อนพ้อง ชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าตน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ทะเยอทะยาน มีอุดมการณ์ค่ะ มีความเป็นผู้นำด้วย เชื่อมั่นในตัวเอง แต่อารมณ์อ่อนไหว ใจร้อน โกรธง่ายหายเร็ว ช่วงหนุ่มสาวก็จะรักสนุกชอบเที่ยวชอบการพนัน พอเลยวัยกลางคนไปแล้วก็จะคิดได้ และเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวค่ะ ในที่สุดแล้วท่านก็จะพบกับความเจริญรุ่งเรือง คนที่เกิดในวันอาทิตย์หากเกิดในช่วงตั้งแต่หลังสองยามขึ้นไปจนถึงก่อนตะวันขึ้น มักจะเป็นคนที่มีสุขภาพดี มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ตัดสินใจได้เร็ว มีคุณธรรม แต่ถ้าเกิดในตอนช่วงเย็นถึงค่ำ มักจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง มีความหยิ่งทะนง ไม่ยอมลงให้ใครใจใหญ่ ใช้เงินเก่งนะคะ สีมงคลของคนเกิดวันอาทิตย์คือสีแดงและสีส้มนะคะ ส่วนอัญมณีที่ใช้เสริมดวงชะตาก็คือมรกต ทับทิมสีแดง พลอยแดงค่ะ ไม้ประดับที่จะถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คือไม้มงคลประเภทที่มีดอก หรือใบสีเหลือง หรือสีแดงนะคะ ได้แก่กุหลาบ โกสน โป๊ยเซียน หรือชัยพฤกษ์ค่ะ กุหลาบ เชื่อกันว่ากุหลาบเมื่อปลูกไว้ในบ้านจะบันดาลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นและมีโชคลาภนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ควรเป็นพันธุ์ดอกสีเหลืองเช่น Golden Masterpiece นะคะ หรือสีส้มหรือสีแสดนะคะ หรือว่าจะเป็นพันธุ์ซุปเปอร์สตาร์นะคะ พันธุ์ไม้ต่อไปเป็นโกสนนะคะ โกสนจะเป็นไม้ที่มีใบเป็นสีมงคลกับคนที่เกิดเป็นวันอาทิตย์ครบทุกสีคือสีแดงเหลืองส้ม นอกจากนั้น พันธุ์ไม้ชนิดนี้ยังพ้องกับคำว่ากุศลค่ะ ก็คือการทำความดี การปลูกต้นโกศลไว้ในบ้านจึงเท่ากับเป็นการเสริมบารมีให้แก่ตนเองและบริวารในครอบครัวนะคะ ไม้มงคลตัวต่อไปคือโป๊ยเซียนนะคะ เชื่อกันว่าเป็นไม้แห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง คนเกิดวันอาทิตย์ควรเลือกพันธุ์ที่มีดอกสีแดงหรือสีส้มนะคะ เช่นทิพย์อัมพรค่ะ และชัยพฤกษ์ก็เป็นพันไม้มงคลอีกหนึ่งเช่นกันสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เป็นไม้ที่มีดอกสีเหลืองพวงระยา ถูกโฉลกกับคนวันอาทิตย์ค่ะ ช่วยเสริมให้ท่านผู้นั้นเป็นผู้ที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีค่ะ ในตอนต่อไปเราก็จะมาดูกันถึงพันไม้สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ว่าไม้มงคลจะเป็นอย่างไรค่ะ มาติดตามกันให้ได้นะคะ บ๊ายบาย